เพื่อเป็นแนวทาง
เป็นเพียงแค่แนวทาง
ครับ มาเป็นเพียงแค่แนวทาง นี่นะครับ ก็ถือว่าแปลก แปลกมากเลย 10 ตรงกับที่ธูปทีนี้ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีเสียงอะไร ก็แค่ไม่นี่เลยเงียบ แสดงว่า มีเฮแน่นอน
มีเฮแน่นอน
งวดที่ 4 ครับ งวดนี้ งวดแรก 56 งวดที่ 2 58 งวดที่ 3 78 งวดที่ 4 10
สามตัวอะไรคะอาจารย์ สามตัว
สามตัวนี้ครับ นี่ 4 2
อาจารย์เอาวางไว้ข้างหน้า
ครับ ครับ นี่
สั้นไปเป็นยังไงวะ
ครับ
สั้นเลยหัวเอาอาจารย์เลยครับ เออ วาง
ขอได้ดีก่อนนะครับ
อ่ะ
ตัวจริง
อาจารย์
เอายกเล็กน้อย
ยกตัวเลขนะครับ
พิจารณา
นิ่งๆ เลยอาจารย์เลย นิ่งๆ เลยนะครับ เอานี่นะครับ สำหรับทั้งคืนก่อนคืนนี่นะครับ รวมอยู่ในนี้หมดแล้วเนาะ
ครับ รวมอยู่ในนี้หมด ทั้งสองตัวสามตัวอยู่ในนี้หมดแล้ว แต่ 7 นี้เป็นตัวฝันนะครับ เลยมาใส่ จัดเข้าแถวไปเลย จัดเข้าแถวไปเลย 7 ตัวเดียว ครับ